ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง THAMDABOY นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมเดิมนะครับ Disney Melee Mania นะครับ กับวันนี้ก็จะมาเล่นไลท์เยียร์ เซิร์กนะครับ ตัวละครไลท์เยียร์ เซิร์กแล้วก็มาดู skill ของกันเลยนะเอ้ย skill ของเซิร์กกันเลยนะครับ ก็ท่าไม้ตายเนี่ยจะเป็นการ อะไรนะปล่อยแผ่น teleport ใส่แชมเปี้ยนให้กลับไปที่ฐานของพวกเขานะครับ แล้วก็ ท่าหนึ่งเนี่ยจะเป็นการปล่อยมือ แล้วก็ยื่นไปจับศัตรูนะครับ การโจมตีก็จะยืนนิ่งๆ แล้วก็ยิงลำแสงจิ้วๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยนะครับ ว่าเซิร์กจะเป็นยังไงนะครับ โหมดตะลุมบอลเนี่ยสบายเล่นเซิร์กชิวๆ easy ตุ้ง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  ทู เดี๋ยวผมลองเล่น ยิงกัน เอ้าเฮ้ยแลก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 อีกแล้ว อ้าว ยืนนิ่งเลยอย่างเงี้ย โอเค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  ผมยิงรัวๆ โอ้โห ตายเฉย <laughs> ดูดีทุกคน ดูดี ดูดี ก็ ในเกมนะผมจะ มารีวิวแค่ ตัวละครละ2เกมพอแล้วทุกคนแบบว่า มันไม่มีคนดูอะเนาะ <laughs> มันไม่มีคนดูเราก็ไม่รู้เราจะรีวิวให้ใครดู เราก็ทำ ตามเราสะดวกแล้วกันนะครับ อย่างนี้ไม่ต้องตัดคลิปเยอะด้วย ถ้าไม่มีใครดูเราก็ ทำดูเองอะทำดูเองแล้วก็เล่น2คลิปพอเอามาลองดูที่ตัวละครเขาเป็นยังไง เกมนี้ก็เล่นได้ที่ Apple Arcade นะครับลืมบอกไปเล่นมาตัดที่คลิป ยิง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 โอ้โห คือฝั่งนู้นเขาเก็บค่าพลังมาเยอะเหมือนกันนะ12 12เนี่ย โอ้โหค่าพลังเขาเยอะเขาก็ตีแรง ทีมผมมันยืนแย่จริงๆผม damage นะเนี่ยผมตัว damage นะเนี่ย ถ้ามันยืนด้วยกันนะไม่สู้ไม่ได้หรอก เฮ้ยดิ อะไรจะสู้อะ ผมไม่ตีอย่างแรงเนี่ย คลิปอยู่ อัดคลิปอยู่
Boss appearing soon.
2 minutes remaining.
โอ้โหเมื่อกี้พ่อมากวนนะครับตายเลย
The other team
โอเคก็ยังชนะอยู่นะครับ
Match over.
Match over
Congratulations.
Congratulations เราไปดูเกมต่อไปเลยนะครับว่าเซิร์กมันจะเป็นยังไงจะปล่อยไว้ก่อนไม่รู้จะเล่นหรือเปล่าปิงปอง มีตัวละครยังก็ไม่รู้ <laughs> ว่าเรามาต่อที่เกม2กันดีกว่า จริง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 
2, 1.
มันติดอย่างเดียวนะเซิร์กมันแบบแม่งเดินไม่ได้เวลายิง
Your opponent.
แต่มันยิงรัวนะ โอ้โห ตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วเนี่ย ดูมันยังแย่งเราได้อีก โอ้ย
Your team
คือเนี่ยโอ้โห พลาดว่ะผมพลาดเองนะผมโดนเกมพลาด ไม่น่ารีบมาเลย ไม่สวยเพื่อน มา ไปช่วยเพื่อนก่อนตอนนี้ เพื่อนน่าจะแย่แล้ว มันติดตรงที่มันเดินไม่ได้จริงๆคน ทำให้ผมเสียนี่เลย
Your team is winning.
เนี่ยเราก็เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้ฮิวถือว่าสวย เนี่ย damage เราขึ้นเยอะเนี่ยพลังเราเยอะ จากยิง200ยิงมัน272อ่ะเกือบ300นะ damage ขึ้นมาเกือบเท่าตัวเท่าหนึ่งสิไม่ใช่เท่าตัว โอเค โอ้ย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  เนี่ยคือเราต้องตอบอย่างเงี้ย
Your team is losing.
โอ้ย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 เรามาคนเดียวด้วยอย่างนี้จะไหวได้ไง มาคนเดียวจะไหวได้ไง ตอดตอดตอดสายขี้โกงครับสายตอด โอเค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  โยนระเบิดใส่ตัวเองได้ป่าวะ ไป
Boss appearing soon.
อ้าว
2 minutes.
ระเบิดไม่ทำงานนะครับแล้วผมตาย ไม่ทำนี่หว่า
The boss has appeared.
โอเค จบแล้วนะครับ กับเซิร์กไลท์เยียหรือไลท์เยียเซิร์กนะครับ ก็
Congratulations,
<coughs>
you win.
เกมนี้ก็จะรีวิวสั้นๆนะครับ เพราะว่าเป็นการรีวิวตัวละครแมปโหมดมันก็ซ้ำๆกันอย่างนั้นแหละ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ไว้พบกันใหม่ตัวละครหน้าครับ บ๊ายบาย